สวัสดีค่ะ อัปเดตจิ้งโกร่งอายุ ห้าสิบสาม วันค่ะ เปอร์เซ็นต์ติดปีกสูงอย่างมากละ สูงประมาณสัก อ่า ที่ที่จะเป็นเปอร์เซ็นต์ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ ที่เหลืออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยังเป็นตัวกักอยู่นะ วันนี้ก็เลยทำการเรียงแผงไข่ให้ทั้งสองฝั่ง เรียงแบบเต็มที่เต็มพิกัดเลย ทีนี้ ใบตองยังคงลงให้นะ เนื่องจากว่าโดยธรรมชาติอะจิ้งโกร่งเขาไม่ได้อยู่รวมกันนะคะ เขาจะอยู่รวมกันหรือจับคู่กันก็ต่อเมื่อเขาต้องการผสมพันธุ์ ทีนี้เราเอามาเลี้ยงก็เหมือนเราบังคับเขาอะ พอเขาเจอกันก็เกิดการแย่งชิงตัวเมียกันด้วย กัดกินกันเองด้วยเยอะค่ะ ก็เลยลงใบตองให้จะได้หลีกเลี่ยงการกัดกันเองบ้างนะคะ กัดกันเองเยอะมากช่วงนี้ แล้วก็ ปริมาณตัวค่อนข้างหนาแน่น เนื่องจากตัวเขาใหญ่อะค่ะ ถึงบอกว่าถ้าเป็นบ่อมาตรฐานใส่แค่สามขัน เนื่องจากตอนเล็กๆอะจะตัวบางตา แต่พอโตมาเนี่ยตัวเขาใหญ่อะค่ะเมื่อน มันก็จะ เบียด อัดกันแน่น อ่า เนี่ยค่ะ ให้ ให้ดูตามช่องของแผงไข่เนี่ย อัดกันอย่างนี้เลย บางตัวถอดคราบ โดนเพื่อนกินในแผงไข่ก็มี ต้องไป ต้องไปดึงไปลากออกมา แล้วก็จะวุ่นวายวุ่นวายหน่อย นะคะ ดู ดูความเป็นอยู่ ใส่แผงไข่ไม่พอ ไม่พอในการอยู่ ก็มาเกาะตรงผนังบ่อเนี่ย ตามภาพนี้เลยค่ะ นี่ นี่คือจิ้งโกร่งนะ คือบางที่อาจจะเรียกจิ้งหรีดขาว แต่ส่วนใหญ่เขาจะเรียกจิ้งโกร่งกัน คนละตัวกับจี้โป่มนะคะ ถ้าเกิดว่า ท่านไหนกำลังเข้าใจผิดว่าเลี้ยงจี้ จี้โป่มไม่ใช่ แต่นี้เป็นจิ้งโกร่งหรือจิ้งหรีดขาวค่ะ เป็นคนละอย่างกันนะคะ